โอเคนะผมวันนี้ก็อยู่ในช่องสามีลา ตูม วันนี้นะครับเราก็จะมา ทำอะไรนะ ดูโหดีใจใหญ่เลยดูอยากออกกล้องนะ แบบเสียงดังเลยใช่ไหมปีเป้า โอเคนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา ให้อาหารอะไรนะพี่ตูมวันนี้เราก็จะมาให้อาหารเสริมนะ หลังจากที่กินแบบข้าวผสมหยวกผสม อะไรเงี้ยแหงนแดงอะไรเนี่ยเราก็ต้องควรมีให้แบบอาทิตย์ละครั้งนะคือแบบอาหารเสริมนะครับผมก็คือ แต่ อาหารเม็ดนะดู วันนี้นะครับเราจะให้เป็นอาหารเม็ดเลยนะ ช่วงนี้นะครับอาหารเม็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูงมากเลยนะ ก็บ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนมันโลละ14 บาทนะเดี๋ยวนี้ขึ้นมา2 บาทเป็นโลละ16 บาทเลยนะครับ แบบต้นทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะสำหรับเลี้ยงห่านไว้แบบชิวๆอ่ะไม่ได้แบบเลี้ยงขายอะไรเงี้ยเลี้ยงแบบดูเล่นใช่ไหมพี่ตูมดู นะครับค่อนข้างที่จะสูงนะแล้วบ้านเพื่อนแถวๆบ้านเพื่อนๆเนี่ยที่ติดตามเนี่ยอาหารเนี่ยกิโลละเท่าไหร่นะอาหารแบบเม็ดใหญ่นะเม็ดใหญ่เนี่ยก็ราคา ถูกสุดนะ ก็16 บาทนะแต่ถ้า อาหารไก่ผงเนี่ยน่าจะโลละ18เลยนะไก่เล็กอ่ะไอที่เป็นผงไก่แรกเกิดอ่ะ นะครับ แล้วก็ อะไรแล้วก็ไม่รู้ดิครับ นะครับวันนี้นะครับแล้วก็จะมาชิวๆนะชิวๆอีกแล้ว ดู วันนี้ครับแล้วก็ ดูพี่ตูมนะวันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทอาหารลงไปในถาดนั้นกันเลยนะอันนี้แบบข้อค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะแบบ ไม่ได้ทำความสะอาดนานและแบบพวกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะใบกล้วยอ่ะ เป็นทางกล้วยเต็มเลยนะ แบบรกมากเลยนะแบบมีแบบ ใบไม้จากต้นมังคุดเนี่ยไม่ได้แบบเอาคลาดมากวาดให้มันสะอาดนะดูแบบสกปรกมากเลย แล้วก็ถังน้ำก็ยังไม่ได้ขัดนะเดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวผมก็ขัดนะแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างอะไรเงี้ยแบบเรียนหนักมาก นะครับเดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างมาทำแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรากันเริ่มกันเลยนะครับ ดู เดี๋ยวเอาไปเทในถาดของพี่ตูมกันเลยนะกับพวกห่านปีโป้ เดี๋ยวลุกขึ้นแป๊บลุกขึ้นไม่รอดแล้วนะตัวใหญ่ โอ้ย ลุกขึ้นไม่ไหว พี่ตูมช่วยด้วย <laughs> นี่นะลุกขึ้นมาแล้วดูไอตัวนี้กินอย่างเดียวเลยนะตัวตูมมันชื่อตูมเปล่าตอนเนี้ยตูม ตูมตูมโอ้โหดูเหนียงอย่างเยอะเลยนะมา นี่นะครับ แล้วก็เทให้ไปเลยนะ นี่เลยเทลงไปเลย เทแบบกินบึ้มบ้ามซัมบี้กันไปเลยครับ กินแบบให้อิ่มกันไปเลยนะ ดูโอ้โห ชอบกันใหญ่นะอาหารเม็ดนะ แล้วแบบพอมันกินเยอะๆเนี่ยมันจะอ้วกนะไอห่านเนี่ย มันแบบมันจะบ้วนอาหารออกมาโดยเฉพาะไอตูมเนี่ยกินเยอะเนี่ย อ้วกเป็นอาหารนะ พี่ตูมแบบกินแบบไม่เคี้ยวเลยพี่ตูมแบบกินแบบไม่เคยพบเห็นอาหารอร่อยมาก่อนอะไรหรือเปล่า อยู่ที่แบบพวกแหนแดงปกติเปล่าๆไม่กินนะไอตัวเนี้ยพวกห่านเนี่ย กินแบบจะให้กินเนี่ยต้องผสมนะผสมพวกข้าวพวกอะไรอ่ะ หัวหมอมากเลยนะพวกแบบมังสวิรัติอะไรไม่กินนะ ดูโอ้โห นี่นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะอีก3วันนะครับผม มันถือว่าวันที่29กันยายนนี้นะ ก็จะมีลูกห่านออกมานะ เป็นแบบ ห่านรุ่นหลานพี่ตูมอ่ะก็คือแบบซื้อไข่จากเจ้าของเดียวกัน นะครับรอดูว่าจะออกไหมนะเดี๋ยวถ้าออกเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะ ตอนนี้ปกปิดเป็นความลับ ลับไว้ก่อนนะ เป็นแบบเทปพิเศษอะไรเงี้ย แบบร้านพี่ตูมมาเยือนอ่ะจากเชียงใหม่อ่ะแบบพี่ตูนเนี่ยพี่ตูมต้นกำเนิดเนี่ย มาจากเชียงใหม่นะ ไข่ห่านเชียงใหม่อะไรเงี้ย แบบไข่ห่านเนี่ยพูดถึงเรื่องไข่ห่านนะครับ เขาเนี่ยจะไม่ค่อยขายกันนะถ้าจริงๆอ่ะไข่ห่าน เพราะว่าอะไรนะครับเวลาเราซื้อเนี่ยมันจะ มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะครับแบบ หนึ่งเลย ก็คือถ้าเราเจอกรณีที่ ผู้ขายเนี่ยไม่ซื่อสัตย์กับเรานะ แบบ ส่งไข่เสียส่งไข่เก่าอะไรเงี้ยเราไม่รู้ได้เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับบางครั้ง สองนะครับกรณีที่ผู้ขายเนี่ยก็นี่นะส่งมาแต่ การส่งอาจจะพนักงานขนของเขาเรียกอะไรอ่ะโยนกระทบโดนแสงบ้างอะไรบ้าง นี่นะที่เขาไม่แบบสองปัจจัยหลักๆที่เขาไม่ค่อยสั่งมานะไข่ห่านมันเสี่ยงนะครับ แต่ผมสั่งมา อะไรวะ นี่นะครับเราต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะไข่ห่านเนี่ยมันก็จะ ช่วยลดทุกอย่างนะครับลดต้นทุนทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวเราต้องมีที่ฟักด้วยนะไม่ใช่สั่งมาแล้วแบบ ให้ห่านฟักอะไรเงี้ยมันไม่ฟักนะแบบเพราะมันไม่ใช่ไข่ของมันอะไรเราจะมีวิธีแบบ สมมุติห่านเนี่ยเฮ้ย เอาใหม่สมมุติ ไก่ฟักอยู่เนี่ยเราก็เอาไข่ไก่ออกแล้วเอาไข่ห่านแทนอะไรเงี้ยสัก3ฟอง พอดีนะครับ พี่ตูมเนี่ยก็เกิดมาจากไก่นะเป็นแบบแม่ไก่บุญธรรมอ่ะแม่ไก่ป่า นะครับพี่ตูมเกิดมาจากแม่ไก่ป่านะครับตอนนั้น แล้วก็แม่ไก่ป่าตอนนั้นหายไปแล้วนะ เป็นแม่เลี้ยงของพี่ตูมอ่ะพี่ตูมแบบ ฉันตามหาแม่อยู่แม่ฉันเป็นไก่พี่ตูมบอกนะพี่ตูม ไหนแม่พี่ตูมอ่ะนี่ โอ้โหไม่สนใจเลยนะดูอ้วนพีเลย นะครับผม ดู พี่ตูมเนี่ยก็อายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะพี่ตูม ประมาณปีกว่าแล้วนะ ไง นี่นะครับก็คือ บ้านพี่ตูมนะก็แบบยังไม่มีไข่สักทีเลยนะเดี๋ยวพาไปดู มีแบบไก่นั้นน่ะมาไข่ไก่โอกอ่ะที่ตัวดำๆอ่ะ นี่นะดู ยังไม่เริ่มยังไม่มีการไข่เลยนะผมเห็นแบบตูดมันหย่อนแล้วอ่ะ น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมอาจจะ มีการไข่ขึ้นนะ นะครับ ดูไอปีโป้โอ้โห จิบน้ำกันใหญ่นะตัวเมียผมก็มีอยู่2ตัวนะตัวหนึ่งขาพิการกับตัวนั้นนะ ตัวที่อยู่ตรงข้ามกับพี่ตูมอ่ะ ไอปี๊ดอ่ะ นะครับผมเนี่ยตอนนี้นะผมก็อยากได้ ห่านตัวเมียสีขาวมากเลยนะครับ ก็แบบเลี้ยงแบบคนละคู่คนละสีไปเลยนะ เดี๋ยวนี้นะครับแล้วก็ ถามว่า ห่านสีเทากับห่านสีขาวเนี่ย มันก็ต่างกันยังไงนะ มันก็ต่างกันในด้านผมพูดในด้านเชิงพาณิชย์ดีกว่านะเพราะว่าในด้านกายภาพเนี่ย ผมก็พูดไปแล้วนะสีขาวในคลิปนั้นน่ะ เชิงพาณิชย์นะครับสีขาวเนี่ย ถ้าเลี้ยงเป็นธุรกิจนะผมแนะนำเป็นห่านขาวดีกว่านะเพราะราคาตลาดค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ ประมาณครึ่งหนึ่งของห่านสีเทาเลยนะครับผม แต่แบบเนี้ยผมก็เลี้ยงแบบชิวๆนะเลี้ยงแบบ2สีเราสีไปเลยอ่ะ นะครับ ห่านสีขาวเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาจะชอบมากกว่านะผมมันเป็นแบบตามตำราจีนด้วยแหละ ฮวงจุ้ยอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนอาจจะชอบสีขาวนะแต่สีเทาผมว่าก็น่ารักนะ แบบสีแบบ แปลกใหม่อะไรเงี้ย ใช่ไหมปีเป้แต่แบบสีขาวแบบพี่ตูมเนี่ยไม่น่ารักเลยนะไอตัวเนี้ย ยิ่งแบบคอสั้นๆเนี่ย <laughs> ตัวผู้แบบคอสั้นแบบพี่ตูมเนี่ย พี่ตูมเนี่ยถ้าคอยาวเนี่ยพี่ตูมแบบอยู่ยังไงนะนี่พี่ตูมเป็นห่านตัวผู้คอสั้น ตอนแรกนึกว่าตัวเมียนะตั้งแต่ ฟักออกมาตั้งแต่เลี้ยงมาผมก็มีการ แบบผมดูเพศไม่เป็นนะห่านตอนเนี้ย แบบได้แต่สอบถามคนในกลุ่มเฟซนะครับ ชื่อว่าเฟซ เฟซกลุ่มคนรักห่านนะใครที่อยากแบบถามเรื่องอะไรก็ เข้าไปได้นะ เข้าไปสอบถามนะครับเรื่องอะไรพี่ๆในกลุ่มเนี่ยก็ดูแลดีนะ นะครับ ดู ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ชิวๆอะไรเงี้ยสำหรับนะครับใครนะชอบคลิปนี้ครับอ้ออย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดเสียงเอาเพื่อไม่พลาดคลิปหน้า ตอนนี้ ซามีหลาบ๊ายบายครับผม ดูไอ้พวกห่านไอ้ห่าเฮ้ย อะไรวะ จุ๊บมะไปละ